สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกายที่ต้องแบกหามก็ย่อมรู้สึกหนักแรงใจที่ต้องแบกทุกข์ก็รู้สึกหนักใจไม่แพ้กันซึ่งหลายๆท่านก็เผลอแบกทุกข์ไว้ในใจทำให้ใจนั้นเหนื่อยล้าเซ็งเครียดเบื่อกลุ้มส่งผลให้พลังชีวิตนั้นถดถอยได้แต่เฝ้ารอคอยแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ว่าเมื่อไหร่จะมาถึงสักทีซึ่งในเรื่องนี้คุณครูไม่ใหญ่ได้เมตตาแนะวิธีที่จะทำให้เรานั้นปล่อยวางทางใจแต่ไม่ปล่อยปละละเลยในหน้าที่และเป็นวิธีการสำคัญที่จะทำให้เรานั้นใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในทุกๆวันซึ่งหลักวิชาที่ว่าก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ
ต้องปรับร่างกายให้ผ่อนคลาย ให้รู้สึกสบายสบาย ทั้งร่างกายและจิตใจ ให้รู้สึกผ่อนคลาย ใจใสๆ ใจเกลี้ยงๆ ใจไม่ไปเกาะ ไม่เกี่ยว ไม่เหนียว ไม่รั้ง ในเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์ เรื่องที่ทำให้ใจไม่ใส ไม่สะอาด ไม่บริสุทธิ์ ให้เราปล่อยวาง ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง เพื่อให้ใจของเรามีความสุขเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ให้ปล่อยวางทางใจ ให้ใจใสๆ ใจเกลี้ยงๆ รักษาใจให้ใส ให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อใจเราไม่เหนียวไม่รั้งอะไรทั้งสิ้น ใจจะค่อยๆมีความสุขเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเกิดความโล่งว่างอยู่ภายใน กายเบา ใจเบา ใจใส ใจละเอียดเมื่อใจเราไม่เกาะ ไม่เกี่ยว ไม่เหนียว ไม่รั้งอะไรแล้ว จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในอย่างง่ายๆ แต่เราต้องไม่ปล่อยปละละเลยในหน้าที่ มีหน้าที่เราก็ต้องทำไป แต่ใจก็ต้องปล่อยวาง เพื่อให้ใจได้โอกาสรับความสุขบ้าง ใจควรได้รับความสุขจากการปล่อยวางทางใจ แต่หน้าที่ความรับผิดชอบก็ต้องทำให้ดีให้ดีกว่าดีที่สุดนะลูกนะ
คุณผู้ชมคะ หลักวิชาที่ว่าปล่อยวางได้ใจก็จะสบาย สบายอย่างที่ไม่เคยเป็น ไม่ช้าใจจะใสบริสุทธิ์หยุดนิ่งที่กลางกาย จะเข้าถึงความสุขที่ยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ ชีวิตจะเบิกบานด้วยตัวของเราเองนะคะ ดังนั้นต้องหมั่นปล่อยวางทางใจ แต่ไม่ปล่อยปละละเลยในหน้าที่ที่เรารับผิดชอบ และก็ต้องหมั่นฝึกใจให้หยุดนิ่ง เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน อันจะเป็นทางมาแห่งบุญที่ยิ่งใหญ่ ที่จะเกื้อหนุนให้เรานั้นถึงพร้อมด้วยมนุษยสมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ ดังที่คุณครูไม่ใหญ่ได้ปรารภไปว่า ใจหยุดคือที่สุดแห่งบุญ สวัสดีค่ะ